ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวเฟียดชาวเฟียดสุขุสุคนนะครับสวัสดีครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ชั่วโมงนี้นะครับพินกสิมาสอนดีดพิณไล่ นกไซบินข้ามทุ่งนะครับพี่น้อง มาเริ่มกันเลยครับไปแบบช้าๆนะครับกสิมีอยู่หลายแบบนะครับพี่น้องเดี๋ยวแต่เฮาสิถนัดเลือกเรียนเอานะครับเพราะว่าแต่ละอาจารย์ก็สอนบ่คือกันนะครับ อ่ะ มาเริ่มเลยครับพี่น้อง ขึ้นต้นด้วยมีซอลาลาโดซอลลามีซอลลาลาโดซอลลานะครับแบบนี้ก็บ่ผิดนะครับมีซอลลาลาโดลาซอลลาก็บ่ผิดนะครับ มีซอลลาลาโดซอลลามีซอลลาลาโดลาซอลลานะครับเห็นไหมครับพี่น้อง สายบนครับมี ซอนกดลงไปครับช่องที่สามของสายบนครับ นี่คือซอนครับมีไปออกมีซอนลาสายกลางครับลา แล้วก็ลาอีกครับลา โด ลา ซอน ลาท่านบ่ครับ อ่าโดนะครับอยู่ช่องกลางนะครับของสาย กลางนะครับพี่น้อง ช่องที่สามครับหนึ่งสองสามนะครับโดนะครับเข้ากระเรียนครับมีซอนลาลาโดลาซอนลา เห็นไหมครับมีซอน ลาลาโด ลาซอน ลา เล่นสองรอบนะครับพี่น้อง มีซอนลาลาโดลาซอนลา มีซอนลาลาโดลาซอนลา ท่านปะครับ ต่อไป โดโดเรมีมีซอนมีเลมีสองรอบเพื่อกันครับโดเรมีมีซอนมีเลมีนะครับ ต่อไปโดมันอยู่ไสครับโดก็จำได้แล้วนะครับว่ามันอยู่สายกลางช่องที่สามโดเลอยู่สายอยู่ไสนะครับพี่น้องเลขยับมาครับช่องกลางสายที่สี่อ่าช่องที่สี่นะครับ อ่าของสายกลางนะครับ อ่าที่นี่โดเรมีมีไปออกครับสายล่างครับสายเปล่านะครับ อ่า มีซอนมีเลมีท่านบ่ครับ โดเรมี มีอีกทีหนึ่งครับมีซอนกดลงไปสายล่างช่องที่สามนะครับซอนมีครับมีเล มีเข้าก็เล่นสองรอบนะครับพี่น้อง โดเรมีมีซอนมีเล มี โดเรมีมีซอนมีเลมี อ่านะครับ ต่อไป มีซอนลาลาโดลาซอนลาเข้าก็เล่นสองรอบนะครับ สายล่างทั้งเบิดนะครับมี สายเปล่าดีดนะครับมีซอนกดลงไปนะครับช่องที่สามของ สายล่างนะครับ ลาช่องที่สี่นะครับลาสายล่างสุดครับ ลาอีกครับโดโดช่องที่หกครับ โด นะครับลาซอนลาครับขยับมาครับช่องที่สี่ครับลาซอนขยับไปช่องที่สามครับซอน ลานะครับ อ่าเห็นไหมครับ ทีนี้เขาก็เล่นสองรอบครับ มีซอนลาลาโดลาซอนลา มีซอนลาลาโดลาซอนลา ต่อไปนะครับ เลโดลาลาโดลาซอนลาอันนี้ก็เล่นสองรอบนะครับเลอยู่ไสครับเลอยู่ช่องที่เจ็ดนะครับ กดลงไปของสายล่างครับ เลก่อนนิดนึงครับเล โด โดอยู่ช่องที่หกครับของสายล่างครับ ลาขยับไปช่องที่สี่นะครับสายล่างครับ ลาโดลาซอนลานะครับเอาก็เรียนไปครับ สองรอบนะครับเล โดลาลาโดลาซอนลา ทีนี้ขยับขึ้นไปครับลาซอนมีมีซอนมีเลมีนะครับกับลาตัวเดิมครับช่องข้างล่างครับสาย อ่าเห็นไหมครับสายล่างช่องที่สี่ครับลาซอนขยับขึ้นไปช่องที่สามครับซอนของสายล่างครับมีไปออกครับ อ่าแต่กระดีดมีครับมี ซอนกดลงไปครับช่องที่สามคือเก้าครับสายล่างครับซอนมีเลมีครับมีไปออกมี เลขยับขึ้นไปสายกลางช่องที่สี่นะครับ มี ครับ ทีนี้เขาก็เล่นครับ ลาซอนมีมีซอนมีเล มี ลาซอนมีมีซอนมีเลมีต่อไปโดมีเลมีเลโดลาซอนลาโดมีเลมีเลโดลาซอนลาสองรอบครับ โด เขาจำได้แล้วนะครับว่าโดมันอยู่ช่องที่สามของสายกลางนะครับเขาก็กดลงไปโด ดีดลงไปครับ มีเลมีสายล่างครับมี ดีดลงไปครับเลขยับขึ้นไปช่องที่สี่นะครับของสายกลางนะครับเล มีเลโดลาซอลาครับมีอีกครับมีสายล่างครับ เลขยับขึ้นไปครับ โด ลาไปออกครับลาสายกลางครับ ซอนสายบนครับซอน ลาครับสายกลางครับ ทีนี้เขาก็เล่นครับสองรอบครับโดมีเลมีเลโดลาซอนลา โดมีเลมีเลโดลาซอนลา นะครับ อันนี้ก็เขาก็เล่นวนไปวนมานะครับพี่น้องอ่า ลองเบิ่งนะครับเดี๋ยวพินสิเรียนให้เบิ่งสองรอบครับ มีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนลาลาโดลาซอนลาโดเลมีมีซอนมีเลมีโดเลมีมีซอนมีเลมีมีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนลาลาโดลาซอนลาเล โดลาลาโดลาซอนลา เลโดลาลาโดลาซอนลาลาซอนมีมีซอนมีเลมีลาซอนมีมีซอนมีเลมีโดมีเลมีเลโดลาซอนลาโดมีเลมีเลโดลาซอนลา นะครับเด่นวนไปวนมาก็ได้เนาะครับพี่น้องแล้วที่นี่ อ่า ช่วง อ่าอีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งเด่นอีกสไตล์หนึ่งก็สิเป็น ไหลเข้ามาอีกจักหน่อยนะครับเดี๋ยวพินสิเล่นให้เบิ่งนะครับ มีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนลาลาโดลาซอนลาโดเรมีมีซอนมีเลมีโดเรมีมีซอนมีเลมีมีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนลาลาโดลาซอนลาเลโดลาลาโดลาซอนลา เลโดลาลาโดลาซอนลามีเลโดลาโดซอนลามีเลโดลาโดซอนลานะครับพี่น้องเสริมเข้าไปครับอ่า มีเลโดลาโดซอนลาอันนี้ก็เล่นสองรอบนะครับ ต่อไปนะครับ ซอนมีเลโดลาซอนลานะครับเป็นซอนครับซอนนะครับอยู่ไสครับช่องที่นะครับ ช่องที่สิบนะครับซอนมีเลโดลาซอนลาซอนมีเลโดลาซอนลานะครับสองรอบเพื่อกันนะครับ ต่อไปนะครับสูงครับอ่าซอนมีเลมีโดมีเลนะครับซอนมีเลมีโดมีเล มีโดมีเลโดลาซอนลา อ่าช่วงนี้แล้วแต่ผู้ใดสิเล่นสองรอบก็ได้รอบเดียวก็ได้นะครับแล้วแต่มักนะครับแล้วแต่มักเนาะครับพี่น้อง ซอนมีเล มีโดมีเลมีโดมีเลโดลาซอนลา อ่าเฮาก็เล่นสองรอบก็ได้นะครับหรือเล่นรอบเดียวก็ได้ครับช่วงนี้นะครับต่อไปก็ขยับขึ้นไปนะครับลาซอนมีมีซอนเลมีนะครับก็จบแล้วนะครับพี่พี่น้องลาซอนมีมีซอนเลมีโดมีเลมีเลโดลาซอนลาโดมีเลมีเลโดลาซอนลาจบครับพี่น้อง เดี๋ยวพินสิเล่นให้เบิ่งนะครับสองแบบนะครับ อ่าแบบแรกนะครับคือการที่ที่แรกๆพินเล่นให้เบิ่งนะครับแล้วก็ สิเล่นอีกแบบ ที่สองให้เบิ่งตามหลังนะครับ แบบแรกนะครับเอาช้าๆก่อนนะครับมีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนลาลาโดลาซอนลาโดเรมีมีซอนมีเลมีโดเรมีมีซอนมีเลมีมีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนลาลาโดลาซอนลาเลโดลาลาโดลาซอนลา เลโดลาลาโดลาซอนลาลาซอนมีมีซอนมีเรมีลาซอนมีมีซอนมีเรมีโดมีเรมีเรโดลาซอนลาโดมีเรมีเรโดลาซอนลามีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนลาลาโดลาซอนลาโดเรมีมีซอนมีเรมีโดเรมีมีซอนมีเรมีมีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนลาลาโดลาซอนลาเลโดลาลาโดลาซอนลาเลโดลาลาโดลาซอนลาลาลาซอนมีมีซอนมีเรมีลาลาซอนมีมีซอนมีเรมีโดมีเรมีเรโดลาซอนลาโดมีเรมีเรโดลาซอนลา นะครับเป็นสิประมาณนี้ครับวนไปวนมานะครับ ที่นี่แบบที่สองนะครับพี่น้อง อ่า เง่าไหลเข้ามาอีกนะครับพี่น้อง เบิ้งครับ มีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนลาลาโดลาซอนลาโดเรมีมีซอนมีเรมีโดเรมีมีซอนมีเรมีมีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนลาลาโดลาซอนลาเลโดลาลาโดลาซอนลาเลโดลาลาโดลาซอนลา มีเลโดลาโดซอนลามีเลโดลาโดซอนลาซอนมีเลโดลาซอนลาซอนมีเลโดลาซอนลาซอนมีเลมีโดมีเลมีโดมีเลโดลาซอนลาซอนมีเลมีโดมีเลมีโดมีเลโดลาซอนลาลาซอนมีมีซอนเลมีลาซอนมีมีซอนมีเลมีโดมีเลมีเลโดลาซอนลาโดมีเลมีเลโดลาซอนลา ครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับพี่น้องเรียนได้หลายแบบนะครับเราขึ้นอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง มันจะเป็นมีซอนมีซอนลาเห็นไหมครับพี่น้อง มีซอนมีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนมีซอนลาลาโดลาซอนลาโดลาโดเรมีมีซอนมีเลมีโดลาโดเรมีมีซอนมีเลมีมีซอนมีซอนลาลาโดลาซอนลามีซอนมีซอนลาลาโดลาซอนลาเลโดลาลาโดลาซอนลาเลโดลาลาโดลาซอนลาลาลาซอนมีมีซอนมีเลมีลาลาซอนมีมีซอนมีเลมีโดมีเรมีเรโดลาซอนลาโดลาโดมีซอนเลมีเรโดลาซอนลา ก็สิเรียนได้หลายแบบนะครับลูกเรียนก็สิเริ่มเสริมเข้ามาเนี่ยนะครับพี่น้อง ถ้ามักแบบใดก็เลือกเรียนเอานะครับพี่น้อง สามารถเอาไปใส่ ปรับประยุกต์ใส่นะครับไล่ของตะของได้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับพินกะเอาไว้สำนีสกอนนะครับเดี๋ยวพินสิเรียนให้